เส้นทางการเดินทางต่อไปของผมนะครับมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่เมืองนองนะครับเมืองนองกันเลยจากเมืองเซโปนมาเล็กน้อยประมาณ20 กว่าโลนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป25โลเลี้ยวขวาเข้าไปตรงเข้าไปนะครับซึ่งเมืองนองนี้เป็นเมืองตะกี้ตะก้อนนะครับเป็นเมืองผู้ไทยเก้านะครับระยะทางที่จะเข้าไปเมืองนองก็อยู่ที่ประมาณ35กิโลผมต้องแล่นเส้นนี้แหละนะครับด้านหน้าเป็นภูเขานะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันนะครับกับผมผู้ไทยดำ Adventure มื้อนี้ผมมาอยู่ที่สปป.ลาวนะครับเมืองเซโปนแล้วก็ออกมาทางเมืองนองตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่เมืองนองครับ
ครั้งก่อนเมื่อตอนเฮาเคยฮักกัน เคยไป เที่ยวแขวงสะหวัน พบจำขวัญ อยู่ที่เมืองนอง สร้างความฮักแพง เศร้าแรงเป็นคู่เคียงคอ
ครับเดี๋ยวผมจะพาข้ามสะพานเก้านะครับซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเซโปน
มา
ด้านขวาด้านตรงด้านหน้าผมนี่เองนะครับเป็นสะพานเก้านี่เขาว่าสร้างตั้งแต่ปี1975กะหลายปีอยู่1975มันก็ยักลบๆในจักน้อยนะครับ สร้างแต่หลายปีแล้วครับ หลายสิบปีแล้วครับ แล้วก็ สะพานไม้อยู่ด้านซ้ายอันนี้เป็นสะพานเก้า สบายดีคุณตามาแต่ซิลืออันนี้เป็นสะพานเก้าเนาะ
นั่นแหละ
เป็นสะพานเก้าตั้งแต่คุณตายังเป็นหนุ่ม
เออ
จีบสาวไม่ไหมแม่นบ่นี่
นั่นแหละ
เป็นสะพานแขวนนะครับสะพานแขวนงามงดงามงดงามที่เขาเลือกไซส์เพราะว่ามันแคบเนาะ
เออ
มาแต่ซิลือกันเนาะนี่เนาะ
มาแต่วัด
โอ้มาแต่วัดบ่ญี่ปุ่นมีวัดบ่ครับ
มีวัดอันนี้นี่ไปก็มีวัด
โอ้วัดหยังอยู่หั่นน่ะ
วัดยะคู
วัดยังคู่อยู่นี่บ่โอ้เอ็ด
นั่นแหละ
ไปฮู้ละบ่ตา
เขามีบุญสมัยสงครามเวียดนามเนาะสมัยสงครามเวียดนามเขามาสร้างเอาไว้อเมริกามาสร้างเอาไว้เนาะ
เออ แม่นแล้ว เออบ่ได้เวียดนามได้ช้างนี่
19 เวียดนามสร้างให้บ่
แม่นแล้ว
โอ้
เวียดนาม
เวียดนามมาสร้างเอาไว้ครับอันนี้เห็นคุณตาครับ
ยุดรบเจ็ดที่ เจ็ดที่
ไทยลังพูดปล่อยแล้วครับมาเฮ็ดอันนี้
ช่างเนี่ยเจ็ดที่ช่างเนี่ย
โอ้
74
1074
1974
1974
เขาต่างประเทศเลยเขานี่
โอ้ก็หลายอยู่เนาะหลายอยู่
หลายปีเลย
เออก็มง
หลาย
40
ชาว
ปีครับ
ปลายแล้ว
30 ปีนี่แล้ว
หลายปี
ยึดรบ 74ยึดอำนาจ75
45 30
แต่ผมยังบ่เกิดยังค่อยยังบ่เกิดพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นน่ะสะพานนี้เกิดก่อน
บ่เกิดแท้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 
บ่เกิดอันนี้
บ่ลอย ยังบ่ทันใหญ่บ่
<laughs> มาแต่เอาบุญเนาะนาคือแดงเนาะ <laughs> เอาผมไปก็เด้อสะ
เจ้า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 
บ่ มาแต่บ้านได้นี่
มาแต่สะพานนี้คุณตาที่มาจากวัดเล่าบอกว่าเป็นสะพานที่ทางเวียดนามเขามาสร้างทิมเอาไว้ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามเอาไว้ลำเลียงรถถัง เอาไว้ลำเลียง อาวุธนะครับยุทโธปกรณ์ในการข้ามแม่น้ำเซโปนนะครับอันนี้คือแม่น้ำเซโปน ด้านซ้ายผมอันนั้นคือสะพานไม้ อันนี้เป็นสะพานไม้เดี๋ยวผมจอดเบิ่งดีกว่า แต่แม่น้ำเซโปนนี่ก็เกือบคุมองครับแห้งขอดนะครับก็ถือว่าเป็นแม่น้ำ ก็ยังมีน้ำไหลอยู่ตลอดแล้วแหละแต่ก็บ่ถึงแห้งหรอกครับก็ถือว่าน้ำนี้ไหลเบิดปีเลยนี่ครับเป็นสะพานอันใหม่เลยครับเป็นสะพานอันใหม่ที่ข้ามแม่น้ำเซโปนแล้วกับแล่นไปทะลุ เมือง นองเมืองนองนี่อยู่ด้านหน้าพูนเลยนะครับบรรยากาศงดงามครับบรรยากาศสบายตาอีหลีเลยมองไกลๆทั้งพุ้นนะครับเป็นทิวเขางดงาม ด้านใต้นี่ก็เห็น คนกำลังหาป่ากันอยู่ทางใต้กำลังเล่นน้ำอาบคาดบ่เจ้าว่ามันสิคาดบ่ มันบ่คาดง่ายหรอกครับหลายปีแล้วครับตั้งแต่ผมยังบ่เกิดเลย เอาเดินทางต่อดีกว่านะครับ ใกล้จะฮอดแล้วล่ะเมืองนองอีกประมาณ30 กิโลนะฮะติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันนี้เทื่อนึงเด้อ อึ๊บโอ้ เป็นสลิงเนาะนี่เขาใช้สลิงดึงเอาไว้นี่ ใช้สลิงดึง ใช้สลิงนี่ครับโอ้ ลงไปทางใต้นี่ครับ มีบันไดลงไปนํ ยึดสลิงเอาไว้ ปาดนี่ครับสะพาน งามงามงามผ่านตรงนี้ ไปต่อดีกว่า พากันไปชิเลอ ฮะ ไปน้ำแน่ <laughs> ไปซ่อนบ่ เอามันมาเด้อโอ้ยกำลังไปซ่อนกันเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังไปซ่อนครับระหว่างทางที่ผมขี่รถไปเมืองนองนะฮะ ก็สัมผัสบรรยากาศนะครับขี่รถขึ้นเมืองนองนี้รู้สึกว่าสิปีนเขาก็เป็นส่วนมากเลยนะครับก็จะมีภูเขากับสิลายได้จักหน่อยนะครับ แต่การเดินทางใกล้จะถึงแล้วครับอีกประมาณ10 กว่ากิโลนี่แหละก็ถึงเมืองนองแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองนองครับ ครับตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่เมืองนองแล้วนะครับอันนี้ในใจกลางเมืองเลยบ่ ใจกลางเมืองนองบ่เนี่ย อ๋อเข้าไปอีบ่ อยู่นี่กับแมนเนาะก็มาเห็นน้องเขากำลังขายหวยไทยอยู่ครับนี่ เฮตเลอร์หวยไทย หวยไทยบาทเท่าไหร่ กีบเท่าไหร่ ขายยังไง
ขาย1,170
พันละ70แม่นบ่ พันลาวแม่นบ่
แม่น
พัน70 70,000บ่
แม่นแหละ
พันหนึ่งนี่ได้70,000
แม่น
โอ้ รวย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 คือสิรวยกันแท้นอวันนี้นอ
ก็ต้องรวย
นี่หวยไทยมาขายฮอดพีเด้อพี่น้อง <laughs> ซื้ออย่างน้ออหย่างมาแห้งเนี่ย ฮะอหย่างมาแห้งเนาะเดี๋ยวไอ้นึกก่อนว้ายซื้อนี่สว่านี่ทะเบียนนี่ในใจกลางเมืองนองเลยนะครับอันนี้ก็มีกลางสี่แยกกะขายหวยไทยเด้อหวยไทย ถือต้องตามกฎหมาย <laughs> ถ้าบ่ถือก็คือสิลบอยู่นะครับ กะเดี๋ยวจักน้อยเดี๋ยวผมจะพาไปเลาะในเมืองนองจักน้อยนะครับเมืองนองนี่กะ เป็นเมืองบ่ใหญ่เนาะเงียบสงบเงียบ เงียบมิดเลย นะครับ เมืองนองถึงแล้วนะครับ หาอย่างกินก่อนเนาะมีร้านกินวะแถวนี้ ร้านกับข้าวร้านหยังโอ้เขาไปสวรรค์ตัวน่ะ แม่นบ่ฮึแม่นรถโดยสารนี่บ่ โอ้โดยสารน้อยไปสวรรค์ โอ้ไปชายแดนบ่ไปเล่าเบา เดี๋ยวเลาะเมืองนองก่อนครับนี่แหละครับภายในเมืองนองนะครับก็เป็นเมืองที่บ่ใหญ่ปานใดนะฮะ ร้านตับก ร้านกับข้าวผมก็บ่ค่อยเห็นนะตลาดที่มองไหนเนาะเมืองนอง มีปั๊มน้ำมันอยู่ครับ ขวามือบ่โอ้น่าจะตลาดครับตรงนี้ตลาดน้อยๆปึ๊บ แม่นบ่ฮึ แม่นตลาดอยู่เนาะสบายดี นี่แหละตลาดเมืองนอง โอ้แม่นตลาดที่เมืองไอ ตลาดบ่มองนี่ ตลาดสดเมืองนอง เลาะเข้ามาเบิ่งครับเลาะเข้ามาเบิ่ง คือบ่มีหยังซะ โอ้ มาตอนเทงเนาะบ่มีหยัง มันก็มีแต่ มองเดียว <laughs> ขายมองเดียวนะครับ อันนี้เป็นตลาดเมืองนองบ่ ผมก็หากเคยมานี่แหละครับก็เลาะเข้ามาเบิ่งก่อน ก็ถือว่าเป็นเมืองเงียบสงบ เอ็ดหยังอยู่นี่ตาอยู่จะคนนี่อยู่กับหลาน
อยู่กับหลาน
โอ้อันนี้เฮือนตาเบิดเลยบ่นี่
แม่นแหละ
โอ้อันนี้ก็หลานบ่นี่นะ
หลาน
โอ้สบายดีอยู่เนาะ
สบายดีอยู่
สบายดี มาเที่ยวผมกะมาเที่ยวเบิ่งเมืองเก่าเมืองหยัง อ๋อ ครับเอาได้สืบข่าวจากตาแล้วตาเพิ่นบอกว่าอยู่ทางวัดเด้อถ้าเกิดว่าสิเป็นผู้ไทยเนาะตาเนาะ
เออ มาแล้ว
ผู้ไทยนี่สิอยู่ทางวัดเมืองนอง
อยู่วัดเมืองนองและผู้ไทยเมืองนอง
เดี๋ยวไหนผม กลับไปเบิ่งมาอีกเทื่อนึงครับ
เออให้
ขอบใจหลายเด้อสบายดีสบายดี
เจะโดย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 
สบายดีคุณตา
โดย
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะทางวัดเมืองนองเนาะเลี้ยวซ้ายมองสี่แยกเนาะคุณตา
วัดเมืองนอง นี่ฮอดทางแยกนี่
เลี้ยวซ้าย
ขึ้นนี่ลงหันแล้วถึงค่ายตำรวจค่ายตำรวจแล้ว
ไปตำรวจ
แก้วแคมน้ำนั่นละ เลาะแคมน้ำละไปวัดเลย
อ๋อวัดเมืองนองเนาะบอกเขา
วัดเมืองนอง
โอเคมีวัดเดียว
วัดเดียว
ตรงมานี่ก็เลี้ยวซ้ายเขาว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเซเลนองนี่เจอแล้ว แม่น้ำเซเลนองครับแม่น้ำเซเลนอง อยู่ขวามือผมนี่ ใหญ่ขนาดเลย ป้าตรงไปสักก่อน ผ่านว่าเลี้ยวซ้ายนี่สิเจอวัดนี้แหละครับน่าจะแม่นวัดนี่แหละครับวัดศรีบุญเรื่องศรีบุญเฮืองเมืองนอง อยู่ติดกับแม่น้ำเซเลนองเข้าไปเบิ่งก่อนครับ โอ้ สบายดี เนี่ยโอ้เป็นวัดน้อยๆครับวัดน้อยๆกะบ่เป็นวัดใหญ่ปานใดแต่ผมสิมาเบิ่งแม่น้ำเซเลนอง แม่น้ำเซเลนองธรรมดาเลยนะครับเป็นน้ำที่ลึกนะครับน้ำไหลขนาดเลย ประเทศลาวนี่มีแม่น้ำหลายขนาดครับอันนี้ก็เป็นเซเลนอง ลงไปเบิ่งเหรอ ปึ๊บเป็นทรายเนาะอันนี้เนาะดินล้วนจนเป็นทรายเลย แม่น้ำใหญ่ครับแม่น้ำใหญ่ บ่คือกับเซโปนเซโปนน่ะสิตื้นแต่เซเลนองนี่สิลึกครับเบิ่งเอาโลดครับ ลึกๆ อยู่หลังวัดศรีบุญเรื่องตอนนี้ผมมาโผล่อยู่วัดศรีบุญเรื่อง ที่เมือง นองนะเอาละครับพอดีผมมาถามหลวงพี่เบิ่งนะครับหลวงพี่เพิ่นบอกว่าแม่นเบิดเลยอยู่หน้าวัดนี่เลี่ยงเป็นเบิดเลยนี่ บ้านผู้ไทยเบิดจอดถามได้โลด แต่สำเนียงอาจจะบ่คือกันนะฮะ อันนี้ผมอยู่ที่วัดศรีบุญเฮืองเนาะหลวงพี่เนาะ ศรีบุญเฮืองอุโบสถนะครับอันนี้เป็นอุโบสถอันนั้นเป็นอุโบสถหลังใหม่ทาง วัดกำลังสร้างนะครับ แต่ยังสร้างบ่แล้วเนาะ เดี๋ยวขี่ออกไปหน้าวัดนะครับกับเบิ้งได้เลย เพิ่นว่าเป็น คนผู้ไทยเบิดนะครับ นั่นเบิดเหรอครับเพิ่นอยู่ข้างหน้านี่ฮะ เดี๋ยวผมถามยายมองนี้ดีกว่า นี่คุณยายกำลังตำหูอยู่ สบายดีคุณยาย ถามแน่ โอ้ได้โอกาสถามเลยดีกว่านะครับไทยเมือง นอง อยู่ติดหิมแม่น้ำซีเลนองนะครับ สบายดีคุณยายเอ็ดเพลือ
สบายดี
สบายดีโอ้ยมาเยี่ยมมายาม คุณไทยแม่นผู้ไทยอยู่บ่
ผู้ไทย
ผู้ไทยบ่โอ้เจ้าเป็นผู้ไทยเมืองนองเนาะ
แม่น
ผู้ไทยเมืองนองนี่สิอยู่ม่องนี้ม่องเดียวบ่
มีแต่บ้านเดียวอันนี้
มีบ้านเดียวเนาะผู้ไทยเนาะ
แม่น
โอ้ ตรงไปข้างในดิครับตรงไปข้างใน
เออคุณแล้ว
จนสุดเลยมันบ่ผู้ไทยเบิดเลยมันบ่
ผู้ไทยหมด
อ๋อผู้ไทยเบิด ค่อยกับผู้ไทย ผู้ไทยคือกันแต่เป็นผู้ไทยจากประเทศไทย
บอก
ผู้ไทยจากประเทศไทย สำเนียงกับสิออกมาทางเซโปนนะจักหน่อยเซโปน <laughs> ก็ว่าผู้ไทยเนาะก็ อยู่กันหลายคนบ่นี่
ไทย ผู้ไทยเมืองนองไปอยู่ประเทศไทยก็หลายหมู่บ้าน
แม้นผู้ไทยเมืองนองนี้อพยพไป กับปู่ย่าตายายผมมาละตะกี้กะ
แม่น แม่น
แต่สมัยตะกี้ก็อยู่เมืองนอง
แม่น
อพยพไปเมืองนองเมืองวังอพยพไปทั้งพูดแล้วก็เข้าไปในขออนุญาตเด้อผมเบิ่งอันนี้ครับเพื่อนผู้ไทยเมืองนองนะฮะกลับไปจนสุดเลยนะครับก็สิไปจนสุดเลย กะเฮือนก็เป็นเฮือนไม้นะครับเฮือนไม้สองชั้น ชั้นไตนี่ก็สิเป็นลุงลงสิแหละทางพุ้นกับผู้ไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนผู้ไทยคือกันครับ สบายดี <laughs> สบายดียายเป็นคนผู้ไทยบ่ ว่าน้ำเดียวเหรอเนาะ ก็จะมีไปจนสุดสายนะครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งอีจากด้านหน้าอีด้านในอีจักหน่อยนะฮะไป ยายเป็นผู้ใดมีผู้ใดเป็นคนผู้ไทยบ่นี่ เว้าผู้ไทยอยู่บ่
ผู้ไทยนั่นแหละ
ว่าผู้ไทยเบิดเนาะสมมากเขาว่าผู้ไทยนี่มาเบิ่งนี่นี้เขาว่า <laughs> เป็นเฮือนผู้ไทยเนาะ
เป็นผู้ไทยหมดนี่แหละ
สมัยตะกี้เมืองนองนะครับเมืองนองนี่ก็เป็นเมืองผู้ไทยอยู่แล้วนะครับขึ้นซื้อเมืองผู้ไทย ก็เป็นบ้านเนาะหยุดบ่เฮ้อคือได้มาโฮมกันจังซี่คือได้มาตุ้มโฮมกัน มาโฮมกันคุณยายเลี้ยงหลานกับลูกกับหลานเนาะ มีแต่พี่น้องกันบ่ครับที่อยู่ในแถวๆนี้ละแวกนี้เพื่อนพี่น้องกันเบิดเลยเนาะ นี่ครับมีแต่เพื่อนพี่น้องกันทั้งเบิดเลยนะฮะ กะชาวผู้ไทยนะครับที่อยู่ในเมืองนองนี้กะอาศัยอยู่แถวๆนี้แหละละแวกนี้ทั้งเบิดเลย ต้องเดินทางออกจากเมืองนองแล้วนะครับ แม่น้ำซีเลยน้องลงไป อยู่ติดแม่น้ำ มาเบิ่งตำเข้า <laughs> แวะเยี่ยมเยียนซื้อๆสบายดีเนาะโอ้ย ตำหยังนี่ตำข้าวบ่
เออ
ตำข้าวหยังข้าวไก่น้อย
เออ เอาเออ
น้อยบ่ อันนี้บ้านหยังอันนี้
ตรงชาน
ตองซ่าน
ดงชาน
ฮะ
บ้านดงชาน
โลนชาน
ดงชาน
ตงซ่านบ้านตงละซ่าน จักบ้านเว้ายะโพด <laughs> อู้บุญนะครับกำลังต่ำเขาระหว่างทางที่ผมจะเดินทางกลับไปเซโปน ว้ายมันสิเฮ้ายังไงนี่
เอาเลย ลูก
จับลูกเพล
หักมานี่
มันเห่ามันเห่าสั่งมันดิ นี่ครับเข้าผมเบิ้งไงเด้อโอ้ตำเองเนาะ
ตามเอง
ตำเองบ่ได้สีบ่มีมงสี
มีก็มีเงินซื้อ
มีมือสีเนาะเอาสิละดีแล้วธรรมชาติครับธรรมชาติ
เมื่อจะมีเงินซื้อ
ธรรมชาติหลายคุณอ่ะกำลังต่ำฮะ
อ้าวถ่ายไปช่อง
ถ่ายอ้อ อยู่เฮือนหลังนี้น้ำกันนั่นปะ
เอออยู่ตรงกัน
อ๋อนี่ครับกำลังต่ำเข้าเลยนี่ ต่ำมือละลายมือจะจักกิโล
เต็มกระยังนี่
เต็มกระยังกระเพราเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจะต่ำจนเต็มกระยังครับกระยังอันนี้ นะฮะเต็มกระยังแล้วเพิ่นก็เศร้านะครับ ต่ำคู่มือแล้วก็ได้หุงได้อย่างกินเนาะ
เออ
ได้หุงกินเป็นข้าวเหนียวเห็นปะ เป็นข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียวแล้วก็เป็นนึ่งเหรอ
เออนึ่งเอามาแล้วนึ่ง
นี่ครับได้อรรถรสบรรยากาศ มาจับกล้อง สิตำซอยมา หันมาให้หาค่อยนี่หันมา
หันได้หันได้
เห็นบ่เห็นบ่เห็นมัดตัว
เห็นไหมเห็น
เห็นเมื่อกระโต
เห็น
เห็นโคกน้ำ
เอา
เห็นโคกน้ำยางไปยางไป เอาสิตำซอยเอาผมก็มื้อนี้ผมก็ได้มาจับตำซอยอันนี้เนาะ
เออ โอ้ตำทึบทึบ
เห็นบ่
ทึบใช่นี่
กลางๆเนาะ
เออ เออ เออ
อ๋อทิ่มลงไปเลยเนาะ
เออ
โอ้ ตำจนกว่ามันสีขาวเป็นบ่นี่
เออจะมันข้าวจะมันแลกคุณจึงเร็ว
โอ้เผื่อ ทางกลับมาจากเมืองนองครับผมก็แวะเห็นเขาตำ
เออ
นี่ก็มาซอย
เออใช่
ที่มึงซุนบ่
เออเห็นทางพูนก็เห็นหมด
โอ้ต้องยังซุนเนาะ
เออ เออเห็นแห้งๆโลด
เออ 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 โอ้ได้แห้งหลายเนาะเจ้านี่กามขึ้นละหลาย
พอ
เอาโอเคขอบใจหลายๆบัดนี้ โอ้คุณน่ะต้องยังสีครับมืออาชีพต้องยังสี ตามเซตแล้วก็มา อันนี้เนาะ มากระเทาะเอ้อนะครับมากระเทาะเปอะกระเทาะแกบเอ้อ ออกกำลังกายแข็งแรงครับคนแถวนี้เบิ่งเอาโลดพุทธะ <laughs> ต้องยังสันเนาะ ป้าคักคักคักเจ้านี่ <laughs> แม่บ้านนี่แหละครับวิถีชีวิตแม่บ้านอยู่เมืองนองสปป.ลาว แถวนี้เมืองนองนี่เนาะไกลเมืองนองเนาะ
เมืองนองเต้เมืองนอง
เมืองนอง
เมืองนองเกาหลัก
เลยเมืองนองไปเก้าลัก
ขันย่างเอาได้
ย่าง
ตีนเป่านี่
วาย ย่างกับมือเนาะ
เมื่อยค่อยย่าง
<laughs> มอเตอร์ไซค์ก็มีอุ้ยย่างกันย่าง
ว่าตะกี้เดี๋ยวนี้
อ๋อตะกี้เห็นวะ
เดี๋ยวนี้ไปย่าง
อ๋อตะกี้ย่างไปตลาดย่างไปหาอยู่หากินเข้าโคกเข้าป่าอยู่นี่บ่จำเป็นต้องมีตลาดครับเข้าโคกเข้าป่าเนาะ อยู่ไกลแม่น้ำอยู่ไกลป่าไกลเขาก็สะดวกสบาย นี่ครับเด็ดเสร็จแล้วก็เอามาฟัด
โดย
มาฟัดเขาเนาะ เอาฟัดโซ่ดู
เอาไปโซ่อ่อนไป
ไทยเมืองนองกำลังฟัดเขาครับฟัดเขาอ๋อนี่อ้อกันเลยเนาะอ้อเห็นเลยนี่นี่เป็นห้ำเลยนี่ เกลือหมูได้อีบ้า เป็นกิจกรรมย่ำว้างนะครับ เพิ่นว่าบ่มีเงินสีบ่เสือดอก <laughs> กะเป็นกิจกรรม ย่ำว้างแบบว่า ออกกำลังกายนำ คนแถวนี้แข็งแรงครับบอกไว้ก่อนนะครับ นี่เบิ้งเอาโลด ตุ้มตุ้มเนี่ย โอ้ไผได้เป็นเม่นี่โชคดีหลายได้นี่ <laughs> ได้รู้จะคนแล้วเจ้าค่ะ
สาม
รู้สามคนเหรอพี่น้องปาด รู้จะคนแล้วเจ้าค่ะ
สอง
อันนั้นสองอันนี้สามร่วมกันเป็นห้าอยู่เฮือนหลังเดียวเห็นปะ
หลังเดียว
หลังเดียวกันห้าคน2 3 5 6 7 8 9เกือบ10คน แม่นบ่
ได้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหมูกี้ โอ้นี่ฟัดเข้าอยู่ครับนี่
มันเฮือน ที่เขา
อ๋อก็พออยู่พอกินแล้วเนาะแต่อยู่ได้กินครับ บ่ต้องไปดิ้นรนหยังมาหลายดอก เอามีข้าวกินเท่ากับดีใจแล้วเนาะเอสไฮเอสนาอยู่ไสนี่
ได้อยู่ป่าอยู่ดงกูเลย
อยู่ป่าอยู่ดงเนาะ ก็แสดงว่าเอสไฮเอสนาคือกัน กะเอสเซตแล้วกันนี่นะครับมองต่ำนะครับมองต่ำ ก็บ่มีแบบกระดกแบบเหยียบ บ่เอาอ่ะ
มีอยู่บ่ได้เฮ็ด
มันขี้ค้านเหยียบเนาะกะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูครับผสมประสานกันไปนี่อันนี้กับหมูกี้ หมูกี้เลี้ยงเนาะเลี้ยงไว้ซื้อบ่กินแม่นวะ
เลี้ยงชื่อให้มันได้ลูก
ให้มันได้รู้เนาะครับบ่ได้เลี้ยงกินเด้ออยู่นี่คราวนี้เขาขายเสียโปนเขาขายตัวสิล่ะ
อันนี้แพงเลย
ขายแพงอยู่แพงเติบอยู่
350,000
300,000แม่นอยู่300,000 200,000 300,000ก็แพงคือกัน ถ้าเป็น200,000 300,000อยู่ประเทศไทยก็ ว้ายซื้อรถกระบะได้คันหนึงหมดตัว เนาะว้าวแข็งแรงแข็งแรง ก็อยู่น้ำกันหลายนะครับก็อยู่เฮือนเดียวเฮือนนางพุ่นเดี๋ยวเฮือนไผอ่ะเฮือนนางพุ่นอ่ะ
เพื่อนเพื่อนอยู่บ้านนี่แหละบ้านเดียวพี่น้อง
อ๋อเป็นพี่น้องกันอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะ
อยู่หมู่โพนำกันนี่แหละ
อยู่โฮมน้ำกันก็เป็นหมู่บ้านบ่อใหญ่ครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆเสร็จแล้วก็ เอาไป
ข้าวหมูจบเที่ยวไปดัง
มาเสร็จแล้วก็เอาไปมานี่ได้แล้วครับนี่แหละครับมันยังติดแดงๆอยู่ก็แสดงว่าวิตามินสูงครับตัวนี้
ข้าวสีแดงนุ่ม
วิตามินสูงเป็นข้าวสีแดง ข้าวสีแดง
ข้าว
ได้วิตามินหลายวิตามินดีวิตามินดีกันแล้วแล้วบ่
แล้วเช้าแล้ว
เศร้าล่ะ เอาพ่อกินเนาะเอาพ่อได้หุงมื้อแรงนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
มื้อนี้ตับ
ตำมื้ออื่นเนาะเอาวางอย่างนี้ก็ตำบ่ต้องตำคู่มือ
ตับคุณพ่อ
<laughs> ตำคู่มือเนาะแข็งแรงแข็งแรง
ตอนแรกตอนเช้าตาม
มาเห็นกำลังยกกันอยู่แต่ในอนาคตน่าจะมีแบบเยียบเนาะมันสิง่ายก็บ่ฮือเยียบเนี่ย
ตะกี้เฮ็ดเก็บเรียนนี่บ่ได้
บ่เด็ดเนาะไม้ก็หลายอยู่นะ
มาก
แต่ถนัดจังซี่เนาะถนัดทุบๆเอาจังซี่แหละ
แบบนี้แหละ
เอาละครับก็ขอบใจหลายๆผมก็แวะมาเบิ่งพี่น้องนะครับมาเยี่ยมมายามเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่าน ความเป็นอยู่ไทยเมืองนองนะครับ อันนี้ก็อยู่ข้างในเนาะก็เป็น ลูกบ่อนั่นน่ะ อ๋อมีเฮือนโคเฮือนกำลังใหญ่แท้ ทางพุ่นกับเป็นเฮือนพี่น้องคือเดียวครับเฮือนพี่น้องคือเดียว ก็วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับก็มีฟืนมีไฟบ่จำเป็นต้องมีเตาแก๊สครับนี่ฟืนทั้งนั้นเลยเบิ่งในเด้อ ฟืนทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เพิ่นมีลุอยู่นี่ลุหลานสบายดี สบายดีบ๊ายบายอันนี้ก็เป็นขั้วครับเป็นขั้วเป็นเฮือนขั้วข้างหลังกับปลูกผักสวนขั้วไปเบิ่งก่อนปลูกผักสวนครัว ปลูกผักเอ็ดกินเองนะครับขออนุญาตเข้ามาเบิ่งหลังบ้านหน่อยจักหน่อยอู้นี่มีแปลงผักนำ ครับโอเคครับ สบายดี นี่แหละครับวิถีชีวิตนะครับ ในสปป.ลาวเมืองนองนะฮะ ผมกะระยะทางที่ผมขี่มาจากเมืองนองผมก็มาแวะเบิ่งเห็นเพิ่นต่ำเข้าแล้วเล่าเพิ่นว่า เฮ้ยไก่ <laughs> ไก่กับข้อไก่เนาะ เอาไปกันเด้อขอบใจหลายๆขอบใจเด้อขอบใจ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ลูกบ่นั่นน่ะ โอ้สบายดีอันนั้นดิไม่เท่าบ่นั่นน่ะ
แม่ย่า
แม่หยาโอ
แม่ผัว้หันแม่เฮากัน
แม่หยาแม่เท้าก็อยู่น้ำกันเบิดเนาะครอบครัวใหญ่เนาะอันนี้เนาะ โอเคผมไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย ขอบใจเด้อขอบใจเด้อบ๊ายบายแม่บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายแม่สบายดีคุณแม่สบายดียังแข็งแรงอยู่เนาะ อายุ
สบายดีก็ให้ขนมก่อนหนึ่งสบายดีไป
เท่าใดแล้ว
นี่
อายุเท่าใด
คันสบายดีก็ขนมก่อนหนึ่งก็ให้แม่เฒ่าอันนี้ไม่ได้ว่าชื่อ
ไม่บอกไป <laughs> ไปก่อนสัน บ๊ายบายเด้อแล้วสิมาเล่นไหม มากันนี่สิมาแวะดอกเธอนาเด้อหลายๆมื้ออยู่ <laughs> <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้เขาเลี้ยงแบหลายเขาเลี้ยงแบหลายหลีครับแถวนี้ เกือบทุกหลังคาเลื่อนเลย มีแบเต็มถนนจนสุดทางครับจากเมืองนองมา ไปเดินทางต่อดีกว่าครับ